ครับผมก็มาต่อเครื่องสุดท้ายสัปสัปดาห์นี้นะครับเยอะเลยครับสัปดาห์นี้ หลายเครื่องเลย ทั้งเครื่องแอร์เล็กปรินเตอร์ พัดลมหม้อหุงข้าวตู้เย็นด้วยนะครับ <laughs> แล้วก็เครื่องสุดท้ายนี่ครับนี่ ออดออดเนี่ย เครื่องอินเวอร์เตอร์หรือว่าอันนี้ใช้นกปลานะครับสัตว์ป่า มาต่อสายครับต่อไฟเขาแล้วบวกลบนะครับ ตัวนี้กดไฟออก ไฟออก สองร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสิบโวลต์นะครับนี่เราตั้ง เอ ซี ไว้สองร้อยห้าสิบเลยครับ ลองดู นี่ครับไฟติดแต่ไม่ออกนะครับดูใกล้ๆ ติดไม่มีไฟออกเลยนะครับ ลองดูสิบโวลต์ นี่ครับนี่คือ วงจรขาดไปแล้วครับนี่ช็อตขาดไปแล้ว นี่ครับ ตัวนี้เสียมันจะมันจะไม่ไหม้ไม่ไม่ดำอะไรนะครับพวกนี้ครับไม่เหมือนพวกสามขานะครับสามขามันช็อตมันไหม้ มันจะขาดบางทีก็แตก แตกครึ่งออกเลยครับพวกนี้อยู่เฉยครับพวกนี้ นี่เสียก็อยู่อย่างนี้นะครับเหมือนกับซื้อใหม่ใหม่นะครับนี่ <laughs> เสียอยู่ข้างในครับตัวนี้พวกจานบินครับหรือว่าหมวกพวกจานบินทรานซิสเตอร์ จานบินนะครับตัวนี้มีแปดเลยครับสี่ แปดตัวครับแปดตัว นี่โวลต์เดียวก็ไม่มีนะครับนี่ ลงมาสิบโวลต์แล้วนี่ไม่กระดิกเลย นี่ครับไฟก็ติดนะครับ นี่กดไฟก็ติด นี่ครับ จะมีเสียง นะครับถ้ามันใช้งานได้ นี่คือวงจรขาดไปแล้วช็อตขาดไปแล้วครับนี่ เดี๋ยวจะมาแกะให้ดูข้างใน ไม่มีครับโวลต์เดียวอะ ดี ซี มาให้หายสงสัยมา ดี ซี นะครับ โวลต์มีนะครับมิเตอร์ใช้ได้นะครับนี่ นี่ก็แน่นนะครับแน่น นี่ขึ้นนะครับมันจะขึ้นทั้ง ดี ซี ดี ซี ก็ขึ้นครับวัด ดี ซี เอ ซี เข็มก็ขึ้นนะครับแต่จะขึ้นไม่เท่ากันนะครับ ปกติก็ เอ ซี ครับวัด เอ ซี ครับ ครับก่อนแกะเบื้องต้นก็มาเช็คให้ดูก่อนนะครับ R คูณ R คูณหนึ่งฐานอ่อน R คูณสิบเลย นี่ครับ เข็มขึ้นนะ ครับ ถ้าขึ้นสองครั้งคือช็อตไม่ขึ้นเลยคือขาดนะไม่ขึ้น กลับข้างอีก ไม่ขึ้นเลยนะครับไม่ขึ้นเลยกลับข้างให้ดูครับไม่ขึ้นเลยนะครับเข็มขึ้นนะครับนี่ นี่คือขาด ขาดแล้วครับ ถ้าขึ้นสองครั้งคือช็อตขึ้นครั้งครั้งเดียวคือ ปกติครับนี่คือนี้คือขาดช็อตขาดหรือว่ายังไงก็ไม่รู้ครับจะรื้อให้ดู นี่ครับไม่ขึ้นเลยนะครับนี่แต่อันนี้ขึ้นนะครับ แต่อันนี้เข็มขึ้น แต่อันนี้ไม่ขึ้นเลยครับ ไม่ขึ้นเลยกลับข้างแล้วก็ไม่ขึ้นนะครับ นี่คือขาดแล้วครับวงจร วงจรขาดนะครับถ้าขึ้นสองครั้งคือช็อตนะครับ เดี๋ยวจะรื้อให้ดู